แนวทางการส่งเสริมกิจกรรมทางกายหญิงหลังคลอด การออกกำลังกาย จื่อท่านอนตะแคงกลางเข่าบริเวณกล้ามเนื้อที่ใจ ขาหนีบ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อเป้าหมาย กล้ามเนื้อขาหนีบ กล้ามเนื้อก้น คำอธิบายท่า หนึ่ง นอนตะแคงข้างซ้าย งอเข่า สอง ก่อยๆกางเข่าขวาขึ้น รักษาลำตัวอยู่ในแนวตรง บ่เอียง บ่เกร็งหน้าต้อง บ่กลั้นหายใจ สาม ก่อยๆลดเข่าลง สู่ท่าเริ่ม สี่ เยียะจำนวน สิบ ครั้ง แล้วเปลี่ยนข้างอีก สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยเยียะทั้งหมด ห้า เซต กรณีที่บ่สามารถทำท่าหลักได้ คือใจท่าคุกเข่ายกขาด้านข้าง โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เริ่มจากคุกเข่า วางมือฮื้อกว้าง ขนาดเต้าหัวไหล่ สอง เริ่มกางขาอยู่กับตี โดยกางขาออก หุบขาเข้า สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวอยู่ในแนวตรง บ่เอียง สาม เยียะจำนวน ยี่สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยเยียะทั้งหมด ห้า เซต ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อขาหนีบ และช่วยกระชับกล้ามเนื้อหากเยียะเป็นประจำ